คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง แต่ย่าที่จากไปหลายปี กลับยืนทำอาหารให้ฉันเหมือนไม่เคยหายไปไหน ทว่าสิ่งที่อยู่ในหม้อ ไม่ใช่อาหารที่มนุษย์ควรได้เห็น และตอนที่เธอหันมามอง ฉันถึงรู้ว่านั่นไม่ใช่ย่าที่ฉันจำได้อีกต่อไป นี่คือตอนต่อของเรื่องเล่าตามเงื่อนไขของคุณ เขียนเป็นไทย เว้นบรรทัดทุกประโยค จังหวะสั้น บรรยากาศหลอน ไม่ใช้คำเต็มสมบูรณ์ ดำเนินต่อเนื่อง ไม่จบเรื่อง คืนพรจัดเตมาดัว ลมเย็นพดแทรกอไผขาดเสยงกรอบกราว ผลลมแต่พวชนเหมือนมาเย็นลบจากใครบางคน ชนเด่นผ่านลานดน เงาจากจนทรขนขยายตะวอบนฝาเริน กลนหอมแปลกๆลอยออกจากคลอง กลนคนนำรอนรอนปนกลนเข็มจางๆยาฉน คนทวนหายไปหลายป่า กลบกออะไรบางอย่างในครอวอ แสงไฟจากเตาถ่านกระพบ เงารบทรงของยาแตกราวมัวควร เสยงโหลเหลงดังกลางหอง เหมือนหม้อของใครบางคนกวนธงเร็วธงหนก ชนเลิกเบาๆยอกยา เงานรบนแล้วขยบวาบ เหมือนหันมามองตรงๆแบบไม่ใช่ตาคน อกชนตด ลมหายใจขาดตอนรถโลหดขมขนในปาก ยากมหนาขน เหมือนยมสงบางอย่างในหมอใบเก่า พ้นชายเขาไกล สยงดงกรอดกรอดดงออกจากเครื่องในตวอเธอ ไฟจากเตากระพบแรงขน เงาของญาติยาวเหมือนเสนเอ็นทบิดไปมา ชนยืนคาง ขาไม่ขยบ แล้วยากแงปาก แต่เสยดออกมา ไม่ใช่เสยงของคนในบาน เสยงนมนนหนก เหมือนของอะไรทอยไตดะณทมทงหนบทงชำ กลนเข็มแรงขนจุกอก เหมือนถกดนออกมาจากหมอน เธอยนมอขนมาชาชา ปลายนวะกลายเป็นแผนคลำคลำ เหมือนใบแต่คงงอผดระปะ ปลายนวลนดไปทอฉน ชาชา ใกล้ขนเรยเรย ชนถอยหลงแต่พอนมดะขางหลง เหมือนนมอะไรบางอย่างกลไวแนบหลง เสยงยาหวนมอกรอบ เหมือนจะบอกบางอย่าง แต่คำทอกมา เป็นพเยงเสยงขดขดแหลมแหลม เสยดเหมือนกำลงฉกบางอย่างออกจากกระดก ชนระสวาหองทงเรมเย็นลง เย็นจด เหมือนมอใครแต่ถลงคอจนชาไปทงตอวอ ยาหยดกวนหมอ แล้วคอยคอยเงยหนาขน เงาคลมหนาเธอแต่ชนเนเสนตาแดงจางวาบทรองความมาดนนน ยาคอยคอยเอ็นตัวเขาหาฉน ทอกอขอของกระดกเธอดงกรอดกรอด เหมือนเลทเกาผดระปะ ขยบเขาหามาดละนด เสนตาแดงจางทะฉนเห็นแวบแรก เรมชดขน เป็นเสนแสงวงเลขเลข เหมือนดวงไฟในธรรมทกะพบไม่สม่ำเสมอ ลมหายใจของเธอพนอกมา ทงขนทงกลนเข็ม เหมือนกลนเนื้อถกทงไวในอากาศนานหลายวน ชนรถหวงจมกระชา ตาเรมแสประคนรถบดเบาๆในคอ ขาของชนเรมอ่อนลง เหมือนจะลมตรงนะ แต่อะไรบางอย่างผลกระชนขังหลง เหมือนลมเย็น แต่เป็นมอทอหนกจนเหมือนมอคน เสยงขดดงขนอกมะครง คราวนดดงมาจากดานหลงยา เหมือนนมอะไรบางอย่างคลานออยบนพล ชาชา เสยงเศษดนดงเบาๆตามมาด้วย ยาหมดหดจากหมอน แล้วชายออกรบทรงแปลกประหลาดควานหาอะไรบางอย่างในเงามด ปลายนวัดเธอแสดงจากไฟ เหมือนเลือดสมออกมา แต่ไม่หยด ไม่ไหล คงออยกบทนอย่างนอนนานมากแล้ว ชนพยายามจะเลิกเธอออกมาครง ยอกยา แต่เสยงหลดออกมาใดแคลมแคลม เหมือนนนมอตดอคอ เธอหยดขยบ เงยหนามา เสนตาแดงคอยคอยสายขน เหมือนแสงตัวหนอนกำลงเรมไหลออกจากเบาตา แสงจางๆนนพใสหนาฉน จนหนาวว่าไปทงหนง ผมเรมชน ไรขนตามแขนลกยางควบคุมไม่ได้ ชนถอยหลงอกกาว แต่ชนกบอะไรแข็งขังหลง เมื่อหมุนไปดด ก็เป็นพเยงเงารางๆของคนระปะหนาคนคายคาย แต่บทเบยวะหายไปในธมดก่อนทชนจะจองชด เสยงยาหอบเบาๆ เหมือนอากาศในปอดเธอหนกจนเกือบแตก แล้วเธอกระซบออกมา เสยงแตกลาย เสยงเหมือนไม่ใช่จากลำคอ แต่จากอะไรอกรังทอยในอกเธอ ก็กลบมา คำนนกดนอกฉน เหมือนโดนเสนเย็นๆรถจนชาไปทงลำตอวอยาขยบเขา ชาชา จงว่าเหมือนมอตดอเชิกดง เธอเอานวมาวางบนห่มออกรอบ หมอนนมอะไรบางอย่างดะขนมา เหมือนเป็นกรทมเสนิดขน มาเงาเคลื่อนไหวขางใน เหมือนสอตวกำนายกน้อยๆแต่ยกไม่ถก เหิน พง ทกจงหวะทำให้เสริงดงเป็นจงวะเสยในการกวน ชนมองแล้วรถเย็นว่าไปถงกระดกสน ชนไม่กล้าแม้จะกระพรมตา กลว่าพอมองอกท มนนอาจจะโผล่ออกมาจากกรนน ยาคอยคอยเอาชอนลงไป คนชาชา ทกโครงทะกวน กล้นเข็มเข็มเหม็นกลบแรงขน เหมือนกำลงปลกบางยางไฝฟนขนมาอกมาโครง แล้วเธอกระยันหนามาทางฉน เสยงหายใจเธอขนดง ชด หนก เหมือนอะไรบางอย่างกำลงจะหลุดออกจากทรวงอกเธอเอง ลมหายใจหนกหนกของยา ดงสะทอนอยในครอวอ เหมือนเสยงและกลไฟในเตาถ่าน แต่แผนไปทงหอง จนผลเรมสั่นเบาๆ เทิกมองฉน ด้วยเสนตาแดงจางทะคนมวยเงาหนา เหมือนแสงเทรมระวอไปจากดวงไฟไทยกำจะดก นวะเธอขยบ ดงกรอดกรอด เหมือนเสนเอ็นดงขาดทะละเสน ขยบเขาหาปากชอน กลางกอนขนอยขนอยไปทมอ ชนไม่หายใจ แค่ยืนตรง ขาชาเหมือนถกตะปกหนกกบพล ยาคอยคอย ย้อนชอนขน ชาชา ในชอนมะกอนนน เงาเข็มเคลื่อนไหวออยเหมือนกำลงมดดิ้น มาเสนอะไรบางอย่างยาวๆ กรดไปตามขอบโลหะของชอน เธอหายใจหนกอกมาโครง แล้วเสยงแหลมบางอย่างกงออกจากไทยไหนหนกไร เสยงคลายเล็บดักขดแผนใหม่ จนนวมออยทับปลายนวมเธอแสดงขน เหมือนกดแรงจนเลิศมาโครงออกมาเป็นหยดเล็กๆชนถอยหลงอก แต่ชนเขากบประตดประดอย เสยงประตงกราบเบาๆ เหมือนนมใครรอยหลงประตนนดนะเบาๆตอบกลบมา ใจชนกระแทกแรงจนเจ็บหนาอก เหมือนจะหล่นออกมา ลมในหองหนกจนเหมือนเต็มไปด้วยกลนฝน กลนเข็ม กลนอะไรบางอย่างทแหลมทอทงจมกจนเสยวไปทงสมน ยาเอาช่อนนนขนมาไกลปากเธอ นวะเธอสั่น แต่ไม่หยด เหมือนกำลังทำตามแรงบางอย่างทบคบ มากกว่าเจตนาของเธอเอง เธอแงปาก เสยงแตกราวดงออกมาพร้อม เหมือนขากรำกำลงฝนกระดกขางใน และชอนนน คอยคอยเขาไกล จนชนเหนนำขนขน ก่อนดำดำ เทรมไหลออกมาตามขอบปากเธอ แต่แล้วเธอกระหยด ชะงกหนา เหมือนรถถงบางอย่าง แล้วคอยคอยหันสายตามาทางฉน เสนตาแดงวาบ แรงกว่าเมื่อคอระ ฉนเย็นส่งยอด หนาวสะทกไปทอกอเสนประสาท เพราะตอนเธอหันมา เธอยงไม่ได้ปลดปากสอนอทอ จนของในชอน ไหลหยดลงพล เป็นจดขนขนกรดลงดน มาเสนแปลกๆกระโดดหนไปทางฉนเบาๆแล้วยากเอาช่อนนน ยกมาตรงกลางอก เหมือนจะยศไหฉนด เหมือนจะไหฉนกล อะไรบางอย่างทำไมควรเป็นอาหารมนสยะ เสยงในคอเธอเรมหนกขน เหมือนต้องการเปลยนะคำ แต่เปลยนะไม่ใด ออกมาเป็นเสยงครางลากยาว แหบ แตก เหมือนมอดคลานไปตามพวโลหะ จากนน เธอคอยคอยชะจองไปดานหลงฉน สำนกของชาไปทงตอวอ เพราะ มัสเยงเงาอะไรบางอย่าง ขยบยอยยอยไกลแผนหลงฉนมากขนเรยเรย เสยงขดแผลหลงฉน เรมดงชดขน เหมือนอะไรยาวๆลากไปบนพลดนสเดน กรอดกรอด เหมือนฟนทะครดปนดนออกมาเป็นทาง ชนพยายามหมุนไปดด แต่คอแข็ง เหมือนนมใครบงคบหายจองไปขังหนา ตามสายตายาจองออยไมกระพรม กลนแรงแรงพงทะละขน เหมือนกลนเข็มผสมกลนแดงสด จนจมกระชา แกมชา ใจชาไปทงอก เสยงนนเขาไกล ชด อากรบ ระปะ จนเหมือนมอยกบขา เธอยกชอนชาขน เหมือนจะเรงไหฉนมอง ก้อนทเสนตาแดงของเธอจะแวบนง เหมือนแสงอะไรสอกอยาง วาบขนในกระจกตา ฝนของฉนเรมพราหมัว เพราะฉนเรมรถ วารมอะไรบางอย่าง ออยกบตนขา เยน หนก ชอนชัยไปตามผัวหนง ชนหายใจแรงขน ตะแลมออกมาแค่บางๆเหมือนนอกฉนถกบทไว้ด้วยแผนอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็กมอหนาลง เงาของเธอยาวลงบนพล ปะทะกบเงาเสาดำรางๆทอยไกลขาฉน เหมือนนดธงคงเขาเสมอกลแบบพอด ยาเงยหนาขนอกมาโครง แล้วจางมอทดเบยวะ ชะคอของตอวเองเบาๆจนคอดงะเสียงประหลาด ดาง กรอบ เหมือนของแข็งสองชนเสยดกลจนไฟแทบจะลก เธอกระซบ เสยงแตก แหลม แต่ชดพออทอจะทำไหกระฉนจมลง ไม่ใดหนหนม คำนนขาดขาดหายหาย เหมือนเธอพยายามเตือน รอหาม แต่บางอย่างดงคำออกจากปากเธอ ไฮไลเป็นเสริงธงไฟ เสยงถลงชนขยบขนแรง เหมือนรบทรงทมหลายขา ครดไปตามดนแบบเร็วขน เร็วขน จนนวมอะไรบางอย่างแต่ตนขาชนแรงพอหายชไหนสะดงหายใจขาดตอน ชนพยายามจะกมอลงมอง แต่เงามนขนอยเร็วเกณฑ์ พงขนมาตามขายนะขน จนพวของชนหนาวลกพรง ยาทำเสยงแหลมในคอ เหม็นจะรบไปเอง มอเธอทงสองสั่น ก่อนจะยกขนมา เหมือนจะขวาง เหมือนจะดนอะไรบางอย่างออกไปจากฉน แต่พรมเอ็นทนวมเธอดงกรอดอกมะโครง เหมือนแรงขังในไม่ไหเธอขยบเต็มมอทอ ไฟจากเตากระพบแรง แสงสดำแสดงสะท้อนบนผัวพล จนชนเนนะ เงาของอะไรบางอย่าง รบทรงไม่เขากบสนสอยอใดๆคลานออกจากเงาของชนเอง มันนนยาว โคง เหมือนเสนเอ็น แต่ขยบเองใด เหมือนมอชวดของตอวเอง ยารองเบาๆ เหมือนจะหาม เหมือนจะบอกให้ชนไม่มอง แต่ชนมองไปแล้ว มองจนหายใจแทบไม่ออก เพราะเงานน ขนมากจากไตพลดน คลานขนมาตามเงาของเทาฉน เหมือนกำลงจะ และตอนนนเอง เสยงหนกหนกบางอย่าง กระดังสนจากไตพล เหมือนของใหญ่ทอกดดนจนพงขนมาออยดานหลงชนไกลขน ไกลขน จนลมเย็นๆฟาดหลงขอนแรงเหมือนลมหายใจของใคร หรออะไรบางอย่าง ลมเย็นที่พัดสู่ต้นคอฉัน ค่อยๆแผ่วลง เหมือนแรงลมหายใจที่ยอมถอยกลับสู่ความมืด ฉันหลับตาแน่น ไม่รู้ว่าควรกลัวหรือควรสงบนิ่ง แต่หัวใจกลับเต้นช้าลงอย่างประหลาด เหมือนมีใครบางคนวางมืออุ่นๆไว้บนบ่า เมื่อฉันลืมตาขึ้น เงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ขา ค่อยๆจางลง ละลายหายไปกับพื้นดิน ราวกับไม่เคยมีอยู่ เตาถ่านที่เคยลุกโชน ค่อยๆลดแสงไฟลง เหลือเพียงความอบอุ่นอ่อนๆ ย่ามองฉัน ดวงตาที่เคยแดงกลับเป็นปกติ แสงจันทร์สะท้อนในตาเธอ เหมือนคืนธรรมดาธรรมดาคืนหนึ่ง เธอเอียงหน้า ยิ้มจางๆแบบที่เคยทำตั้งแต่ฉันยังเด็ก ไม่พูดอะไร ไม่อธิบาย ไม่ปกป้อง และไม่ขอโทษ เพียงแค่ยื่นมือออกมา แต่แขนฉันเบาๆ เหมือนจะบอกให้ฉันรู้ว่า ไม่เป็นไรแล้ว ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นเขม่าหนักและกลิ่นคาวประหลาดที่ปกคลุมห้อง หายไปทั้งหมด มีเพียงกลิ่นอาหารแบบเดิม แบบที่ฉันคุ้นเคยมาตลอดในวัยเด็ก ในหม้อ ไม่มีเงาดำ ไม่มีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดใด มีเพียงน้ำแกงใสที่เดือดเบาๆ เหมือนวันเวลาเก่าๆ ฉันมองหน้าเธออีกครั้ง ย่าก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนย่าคนเดิม ในดวงตาอบอุ่นของเธอ ไม่มีร่องรอยของความน่ากลัว มีเพียงความเศร้าลึกๆ ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเอ่ยเบาๆ เสียงอ่อนโยนเหมือนเสียงลมพัดทุ่งข้าว ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจ ฉันยังคงเงียบ ไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร ย่าก้มลงปิดเตา เก็บช้อน แล้วเดินไปยังประตูหลังบ้าน เมื่อเธอเปิดประตูออก แสงจันทร์เต็มดวงส่องลอดเข้ามา ขาวนวล สว่างอ่อนๆ ร่างของเธอ ค่อยๆเลือนกับแสงนั้น เหมือนไม่ได้เดินออกไป แต่กลับคืนไปยังที่ที่เธอควรจะอยู่ ก่อนที่ประตูจะปิดลงเอง เสียงสุดท้ายของเธอก็ลอยตามลมเข้ามา อย่ากลัวเลย ย่าดีใจที่ได้เจอ และเมื่อมองกลับไปในครัว ความมืดสงบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ฉันยืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางกลิ่นอาหารอุ่นๆ และความคิดถึงที่จู่ๆก็พุ่งขึ้นมาจนแน่นในอก คืนนั้น พระจันทร์ยังคงส่องสว่างเต็มดวง แต่มันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป เพราะฉันรู้แล้วว่า แม้ยาจะจากไปนานหลายปี หัวใจของเธอ ก็ยังคงทำอาหารให้ฉัน ในคืนที่จันทร์เต็มดวงเสมอ จบอย่างสงบอบอุ่นและนุ่มนวล